มาครับลูกค้าวันนี้มี Honda Jazz นะครับ 1.5 ตัว S นะครับได้สีเทาดำอีกต่างหากนะ สุดยอดเลยนะลูกค้าคันนี้ ในโฉมปี 2015 นะครับ ราคา 399,000 บาทเท่านั้น โอ้โห และเลขไมล์ลูกค้า 110,000 กิโล อย่างคุ้มเลยลูกค้า ก่อนอื่นเลยนะครับกับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมช่องหรั่งรถเก๋งด้วยนะ วันนี้ลูกค้ามี Honda Jazz นะครับผมมาให้ชมกันนะหนึ่งคัน สวยกิ๊กเลยลูกค้านี่สวยกิ๊กเลยนะครับ มาโคมไฟนะครับผมกรอบโคมทุกอย่างสวยกิ้งเลยนะลูกค้านี่มีไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมไฟฮาโลเจนนะครับมาคู่กันเลยนะครับ มาพร้อมตัวไฟเลี้ยวนะ อยู่กรอบโคมเดียวกันหมดนะนี่อย่างเนียนนะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกไฟ daytime running light ด้านล่างนะครับผมกระจังหน้านะเป็นสีดำด้านลูกค้า มาพร้อมตัวแต่งชุดแต่งนะครับ ด้านหน้านะ เป็นคาดสีแดงอย่างเท่เลยลูกค้านี่ด้านหน้านะครับของ Honda Jazz ยังคงเอกลักษณ์ความเท่ความสปอร์ตอยู่นะ สวยหมดเลยนะครับลูกค้ากรอบโคมฝั่งนี้นี่ใส่กิ๊กเหมือนกันนะครับนี่อย่างหล่อนะลูกค้า ตัวแม็กนะครับขอบ 15 ลูกค้ายางปี 2022 นะครับโอ้โห เอาเรื่องนะครับ ยาโกฮาม่าด้วยนะยางนะเอาเรื่องนะลูกค้า นี่ตัวซุ้มนะครับ ผมโช้คทุกอย่างสวยเนียนหมดเลยนะครับ แต้มสีจากโรงงานอยู่ครบหมดนะนี่สันคมทุกอย่างนะครับ สวยหมดนะลูกค้า นี่เหลี่ยมมุมทุกอย่างไม่มีบุบนะ สวยเนียนๆเลยนะครับ ตัวสีทุกอย่างนี่ใหม่กิ๊กเลยลูกค้า ตัวไฟเลี้ยวนะครับ ผมตัวนี้เป็นตัว S นะจะอยู่ตรงแก้มนะครับ ผมในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะลูกค้า มาพร้อมตัวสีเดียวตัวรถเลยนะครับนี่สีเดียวตัวรถเลย ที่จับประตูสีเดียวตัวรถเช่นกันนะครับ ลูกค้าสวยหมดเลยนะครับนี่มีพอมาพร้อมกันศาสตร์นะครับ นี่ไปครบหมดเลยนะครับ ที่ควรโอ้โหนี่ผมชอบคอนโซลเขามากนะคอนโซลเขาจะเอียงมาที่คนขับนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่เท่เอาเรื่องเหมือนกัน มาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับ เลขไมล์นะครับ 110,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ผมมาพร้อมตัวจอนะครับ นี่มีจอให้ลูกค้าด้วยนะ สุดจัดนะครับ ผม มาพร้อมกล้องถอยนะครับ ลูกค้ามีกะระยะให้ลูกค้าด้วยนะ นี่อยากดูมุมไหนนี่ได้หมดเลยนะครับ สามารถกดเลือกได้เลยนะนี่สวย ในส่วนของตัวแอร์นะครับ ลูกค้าเป็นปรับ manual นะครับ ผมคอนโซลทุกอย่างสวยหมดเลยนะครับ ได้มุมมองกว้างมากๆนะสำหรับ Honda Jazz คันนี้นะครับสวยเหมือนกันนะครับ ลูกค้าเอาเรื่องเลยนะครับ เอาเรื่องเลยนะเอาเรื่องสวยนะครับคันนี้นี่ตัวเบาะนะครับ สวยกิ๊กเลยนะลูกค้า ตัวเบาะสวยๆเลยนี่เบาะผ้าเดิมจากโรงงานของ Honda Jazz เขาเลยนะครับ นี่ที่จับเกียร์ทุกอย่างนี่เนียนสนิทเลยนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะลูกค้า นี่ดูเบาะซะก่อนนะ ดูเบาะได้เลยนะ สวยหมดเลยนะครับ ลูกค้า เอาเรื่องนะใครสนใจนะครับ ติดต่อเบอร์หรั่งเลยที่ 098-627-6862 นะครับ มาดูเก๊ะกันหน่อยนะโอ้โหเก๊ะใส่ของได้เยอะนะลูกค้า ใส่ของได้เยอะนะครับผมนี่ไม่ใช่เน้นไม่ใช่ไม่เยอะนะ ใส่ของได้เยอะนะครับ กว้างขวางเลยลูกค้า มาพร้อมในส่วนของตัวกระเป๋านะครับของ Honda เขานะ นี่ข้างในก็จะมีในส่วนของตัว คู่มือการใช้นะครับผมรถ Honda Jazz นะนี่เห็นไหม คู่มือใบรับประกันนะครับ มาครบหมดเลยนะลูกค้าสวยเลยนะครับ ใครนะครับที่อยากได้นะ Honda Jazz นะชอบนะ ก็สาวก Honda Jazz อยู่แล้ว ก็ลองดูคันนี้ไว้พิจารณาอีกสักคันหนึ่งนะครับ เพราะว่าได้เป็นสีเทาด้วยลูกค้าหายากแน่นอนนะครับ 399,000 บาทลูกค้าโอ้โห 399,000 นะครับ หัวน็อตนะครับไม่มีแกะเลยลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะ ตัวนี้สีเทาดำด้วยลูกค้าผมชอบสีที่สุดเลยนะ สครับเพจนะครับของ Honda Jazz 100% นี่ เอาเรื่องนะครับ ในส่วนของตัวโซนคนนั่งนะครับผมแถวที่2ลูกค้าบอกได้เลยว่ากว้างขวางมากๆนะครับ นั่งได้สบายเลยลูกค้ากว้างจริงนะ กว้างจริงอะไรจริงนะครับ ตัวฝ้าด้านบนนะครับ รอยยันรอยเจิมไม่มีนะ สวยหมดเลยนะครับ นี่เนียนๆเลยนะ สครับเพจมีให้ด้วยนะครับ เอาเรื่องนี่แผงประตูทุกอย่างใหม่กิ๊กหมดเลยนะครับ ในส่วนของตัวไฟท้ายลูกค้าสภาพดีเลยนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ โค้งมุมทุกอย่างสวยหมดเลยนะ กันชนนะครับผมเนียนสนิทนะครับ สวยมากๆนะ นี่สนิทชิดกันหมดนะครับผม สนิทชิดกันหมดนะครับ โลโก้ iVTEC นะครับผมโลโก้ Honda Jazz อยู่ครบนะ สวยเลยลูกค้าสวยเลยนะ นี่ไฟท้ายนะครับผมเหลี่ยมมุมทุกอย่างสวยเนียนหมดเลยนะ นี่กิ๊บๆใหม่ๆนะครับ ลูกค้าฟิล์มติดให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับผมรอบคันเลยนะเอาเรื่อง ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับผมกว้างขวางเลยลูกค้า ด้านหลังกว้างขวางเลยนะหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับผม เมคอาร์ตสวยๆแน่นๆตึงๆเลยลูกค้า นี่เดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะครับ ใครที่ชอบนะครับ Honda Jazz อยู่แล้วไม่ควรพลาดคันนี้เป็นอย่างยิ่งนะบอกเลย สวยจริงๆนะครับ นี่คู่มือ อุปกรณ์นะครับ การใช้นะแม่แรงนะครับผมทุกอย่างอยู่ครบนะ ในส่วนของตัวยางอะไหล่นะครับ อยู่ครบนะ ไม่มีรอยเคาะรอยบุบนะครับผมรอยซีลเดิมจากโรงงานนะครับเมคอาร์ตทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนี่ สวยเลยเอาเรื่องแน่นอนนะครับลูกค้าคันนี้เบาะนะครับ ด้านหลังสามารถพับราบได้เลยนะนี่เห็นนะพับได้เลยนะครับนี่เดี๋ยวผมพับฝั่งนี้ให้ดูแล้วกัน เป็นไงราบเลยนะครับลูกค้า มีบุตรหลานนะครับผมมีลูกมีหลานนะ บอกเลย สบายเลยนะครับ ลูกค้าเอาฟูกนะ เอาฟูกนะครับผมปูได้เลยนอนเล่นได้สบายเลยลูกค้ากว้างขวางจัดๆนะครับ ด้านหลังนะของ Honda Jazz เขา ในส่วนของตัวน้ำมันนะครับผม 91 ขึ้นไปนะครับลูกค้า 91 ขึ้นไปจัดเลยนะครับ นี่ ในส่วนของตัว ฝั่งซ้ายนะครับลูกค้าแผงประตูทุกอย่างสวยเนียนหมดเลยนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะ สวยคันนี้สวยจริงนะครับ มาดูหัวน็อตฝั่งนี้กันหน่อยนะครับผมหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ ลูกค้าหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้นี่ หัวน็อตเนียนกิ๊กเลยลูกค้า เพจนะครับ ระบุเลขเครื่องเลขถังชัดเจนนะครับ ตัวนี้เพจเดิมเลยนะ ไม่มีแงะไม่มีแกะนะครับผมสครับเพจฝั่งนี้ก็สวยนะ นี่คอนโซลผมชอบมากๆนะคอนโซลเท่จริงนะครับสำหรับ Honda Jazz นะนี่ Honda Jazz นะภายในสะอาดสะอ้านมากลูกค้าสวยเลยอย่างกับป้ายแดงนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าเหมือนป้ายแดงจริงๆนะ สวยมากนะครับ มาเดี๋ยวดู ห้องเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับผมห้องเครื่องยนต์นี่ผมบอกเลยว่าถ้าสภาพนี้นะสวยแน่นอนนะครับ ลูกค้า ถ้าสภาพนี้สวยแน่นอนนะครับ ก็ลูกค้านะครับผมท่านไหนนะอยู่กรุงเทพมหานครนะลูกค้าก็สามารถมาดูรถจริงได้นะครับผมอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าเลยนะครับ ไม่ไกลนะลูกค้าไม่ไกลนะครับ นี่ เครื่องยนต์นะลูกค้า iVTEC นะครับ117 แรงม้า อย่างสดนะครับ เครื่องยนต์ iVTEC 4 สูบนะครับ 1.5 นะครับ เครื่องยนต์ 1,500 นั่นเองนะ117 แรงม้านะสุดจัดเลยลูกค้า เอาไปใช้กันนะ เครื่องยนต์แห้งๆสวยๆแต้มสีจากโรงงานยังติดมาครบหมดเลยนะห้องเครื่องยนต์อย่างสวยเลยลูกค้า ห้องเครื่องยนต์อย่างสวยเลยนี่แบตเตอรี่มีการตรวจสอบเช็คให้ลูกค้าก่อนออกแน่นอนนะครับ นี่พันให้ดูห้องเครื่องยนต์เลยนะ ห้องเครื่องยนต์สวยจริงนะลูกค้าแห้งๆสวยๆเลยนี่ เป็นไง นี่ตัวฟูกนะครับ เดี๋ยวนี้เรามีการทำสปาให้ลูกค้าใหม่แน่นอนนะนี้ไม่ให้ไปแบบนี้แน่นอนนะครับ หม้อลมเบรกนะครับ ลูกค้าสวยเนียนกิ๊กเลยนะครับนี่แต้มสีจากโรงงานอยู่ครบนะ นี่ ABS นะครับผมเนียนสนิทนะ นี่แต้มสีจากโรงงานติดครบหมดเลยนะหัวน็อตนะลูกค้าสวยๆเลยนะครับนี่ หัวน็อตสวยๆเลยนะ ฝั่งแก้มหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ นี่ หัวน็อตฝั่งแก้มไม่มีแกะไม่มีไขนะครับผมตัวเบ้าไฟหน้านะครับผมยึดติดแน่นหนานะครับนี่ แน่นหนานะครับ ตัวคานนะครับผมเมคอาร์ตทุกอย่างมาจากโรงงานอยู่ครบหมดเลยลูกค้าหม้อนงหม้อน้ำเนียนสนิทเลยนะครับ นี่ ตัวเบ้าไฟหน้านะครับผมแน่นสนิทนะไม่มีอ้าไม่มีแตกนะครับ สวยเนียนเลยนะลูกค้าคันนี้นี่หัวน็อตนะครับ สวยๆกลมๆดิกๆเลยนะสติ๊กเกอร์ติดจากโรงงานอยู่ครบนะครับสติ๊กเกอร์มอกทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยลูกค้า นี่แผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะ สวยเลยลูกค้าคันนี้ Honda Jazz นะครับ 1.5 ตัว S นะครับลูกค้า Honda Jazz 1.5 ตัว S นะครับ ราคา 399,000 บาทเท่านั้น โอ้โห ราคาคุ้มๆนะครับลูกค้า ในโฉมปี 2015 นะครับ เลขไมล์ 110,000 กิโล โอ้โห ถือว่าน้อยนะ ใครนะครับที่สนใจคันนี้ติดต่อเบอร์หรั่งด่วนๆนะครับที่ 098-627-6862 นะครับ หรือลูกค้านะครับผมไม่สะดวกมาดูรถนะ ดูคลิปนี้แล้วสามารถตัดสินใจได้เลยนะครับ สามารถโอนจองออนไลน์ได้นะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะ สามารถโอนจองออนไลน์ได้ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นได้ถึงที่บ้านเลยลูกค้า นี่ไม่ต้องเสียเวลามานะครับ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นได้ถึงที่บ้านเลยนะครับ ลูกค้าเตรียมเอกสารไว้อย่างเดียวนะครับ รอไฟแนนซ์เข้าไปเซ็นแค่นั้นพอเลยนะครับ ถ้าผลไฟแนนซ์อนุมัตินะครับ ลูกค้าอยู่จากต่างจังหวัดนะ ผลไฟแนนซ์อนุมัตินะครับ ผมไม่สะดวกมารับรถอีก ไม่เป็นไรนะลูกค้า เรามีบริการรถสไลด์ลูกค้าด้วยนะ สุดจัดเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ตั้งใจมากๆนะ มารีวิวให้ลูกค้าดูนะ เพราะว่าตัวนี้หายากมากนะแจ๊สสีเทาดำนะลูกค้านะ ก็ใครที่ชอบนะครับสำหรับแจ๊สสีเทาดำก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้หรั่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หารถ สวยๆนะครับ คุณภาพเกรด A แบบนี้นะครับ ผมมาให้ลูกค้าชมกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้หรั่งขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ